สวัสดีครับ คำปอยร้อยเรื่องมวยไทย อี พี ที่ หกร้อยห้าสิบแปด คลิปนี้พบกับปานเงิน ศิษย์ครูย่าปะทะกับลิดที นิโม นักชกชาวกัมพูเชีย เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ สองพันยี่สิบห้า ในศึกแชมเปี้ยนกุนขแมร์ที่ประเทศกัมพูชา กติกามวยไทยปะทะกุนขแมร์ที่จริงก็มวยไทยนั่นแหละเหล้าขวดเดิมแต่เปลี่ยนขวดใหม่ ยี่ห้อใหม่เท่านั้นเอง ในพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบสี่ กิโลกรัมกำหนด ห้า ยกยกละ สาม นาที พักหนึ่ง โอ้กติกามวยไทยเด้ <laughs> เพื่อไม่เสียเวลาหาความรำคาญกับผมก็ปล่อยฟ้อยไปบนไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยไทยสารเป็นครั้งคราวพร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
มาแล้วเขาละปานเงินแหม คำว่าปานเงินนี่หลายท่านก็อาจจะเอ๊ะเป็นใครหน้าเหมือนโรเบิร์ตอ้าวก็โรเบิร์ตสอธนบวรนั่นแหละหรืออีกที่หนึ่งรู้กันในฤทธิ์นาคาอบจนครพนม เด็กจากอุบลราชธานี แม่เมืองดอกบัวงามแม่น้ำสองสีมีปลาแซบหลายหาดทรายแก่งหินทินไทยนักปราชญ์ถวยราชไฟทำงามล้ำเทียนพรรษา ผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์ฉลาดภูมิปัญญาท้องถิ่นดินแดนอนุสาวรีย์คนดีศรีอุบลยกแรกแหกมานทำไมมาเร็ว โอ้อ่านคำขวัญยังไม่จบเลยอาทีบสกัดไว้ก่อนกางเกงแดงมวยกุนกะแมส่วนกางเกงน้ำเงินนี่ก็คือคนไทยนี่แหละเขาละปานเงินหรือโรเบิร์ต ยังไงยังไงครับอืม โอ้โห ลิทธีนิโม เป็นยังไงผมหัวดอกเราหน้าเสือยิ้มยากด้วยหน้าตาแค่ โรเบิร์ตที่มาของคำว่าโรเบิร์ตภาษาอีสาน ตาเบิดเบิดนี่นะว่าสั้นคันตาเบิดเบิดก็เอาโรเบิร์ตไปโลดเนี่ยคือ การมองมอง ถ้ามองข้างบนเขาก็ต้องเหลือบตาขึ้น <laughs> ประมาณนั้น โดยเฉพาะตาซ้ายที่มาของคำว่าโรเบิร์ต อืมยังไง ขยับเข้าหาโอ้โหผมดอกเราเขาละแม่เป็นดาวรุ่งดวงใหม่ของเขมรเลยแหละอ่าว่ากันอย่างนั้นดาวรุ่ง จะสร้างชื่อเสียง ก็หาฝีมือระดับเขาเรียกว่ามวยไทยที่มีฝีมือ ก็กะว่าเป็นมวยซุ่มไว้อย่างนั้นฮะ โดยเฉพาะโรเบิร์ตก็ไม่ธรรมดาหรือปานเงินนี่ ยังไงโอ้ย อายุยี่สิบสามปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรนะ ส่วนนิโมหรือลิทธินิโมนี่ก็อายุ ยี่สิบสอง ปี นะมาส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรน้ำหนักเท่ากัน ห้าสิบสี่ กิโลกรัมยังไงโอ้โหกะกวาดลานสักหน่อยไม่ลง อ้าวยังไงซอยยิกแม่ หมดยกซะแล้วยกแรกผ่านไป ไหวเหมือนโกหกยกที่สองซกโสมานะ อ้าวยังไงกางเกงแดงอะไรยังฤทธิ์ครับ ลิทธินิโมนักมวยเจ้าถิ่น เราไปโน่นเราก็มีอย่างเดียวคือพยายามน็อกให้ได้ถ้าน็อกไม่ได้ก็อาจจะมีปัญหาภายในห้ายกนี่ ยังไงล็อกคอตีเข่า โรเบิร์ตที่ผมจั่วหัวไว้เป็นแชมป์เจ็ดสีเจ็ดสียังไง เเด็กอุบลคนนี้แม่ในวัยตอนนั้นก็ ในวัยแค่สิบเจ็ดปีแชมป์แรกของชีวิตของเขาแหละหนึ่งร้อยห้าปอนด์ในช่องเจ็ดสีรุ่นนี้ ฟลายเวทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองโน่นเออก็นานมาแล้วโอ้โห เกือบไปเกือบไปยังไงยังไง ได้รับชัยชนะอ่าเป็นเอกฉันท์ต่อผลพรัญชัยยังไงยังไง หัวหน้าคณะเสียตุ้มนะก็อัด รางวัลไปตอนนั้นได้หนึ่งแสนแล้วก็หัวหน้าค่ายอีกหนึ่งแสน เสียตุ้มธนบวรนี่ว่างั้นเหรอเอายังไงโอ้โห ดอกนี้มีตามน้ำไหม แหม ดมหำไปทีหนึ่ง เอาสับมือชกต่อ ขยับเข้าหา ยังยังโอ้ยศอกดอกนี้ระวังด้วยโอ้โห แม่ถ้าตามน้ำงานนี้นะ เอาไม่ตาม จะสร้างชื่อเสียง ให้ตัวเองนักมวยสร้างของเขมรแหละมีอยู่สองอย่างถ้าสร้างชื่อเสียงสร้างหนี้สร้างสินเอาอะไร ดีกรีไม่ธรรมดาอยู่แล้วดูดิ รูปมวยของคนไทยนี่นะ อ่าโรเบิร์ตนี่นะแบบนิ่งๆเฉยๆหายใจเนี่ยระบบหายใจสุดยอดครับไม่มีหายใจทางเหงือกหรือทางปากเลย ปากนี่ยังอยู่เหมือนเดิม เขาเรียกว่าแกบสนิทเอ้า หมดยกที่เท่าไหร่ที่สองโอ้โหต่อไปยกที่สาม สุดยอดเลยไม่มีการให้น้ำครับ <laughs> ไปเร็วมาเร็วตัดเร็วยังไงยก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  เสียบไหมไม่เสียบอ้าวแยกกันยังวะ ขยับเข้าหามวยเขมร อ่านิโมหรือลิทธินิโมยังไง โรเบิร์ตหรือฤทธินาคาหรือปานเงินอ่าที่ไปต่อยที่เขมรนี่นะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้มาต่อยที่เมืองไทยแล้วนะชื่อเสียงอะไรยังไงนะตอนนั้นกับตอนนี้ไม่ไม่ค่อยได้ต่อยก็ไปหากินแถวเขมร ใช้ชื่อคำว่าปานเงินสักหน่อย โอ้ยดอกนี้แข้งเต็มแข้ง ยังไงย่อย่อเข้าไปหักเหลี่ยมโอ้โห ลาทัดทัดทัดไปติดมุมอ้าวทีมสกัดไว้ก่อนปานเงินยู่ค่อยก่อนคือผลักออกไปเนี่ยโอ้โหแข้งดอกนี้เต็มชายโครงกาก้านคอ ยังไง โอ้โหดูหน้าตาเขาที่ไม่มีเหน็ดไม่มีเหนื่อยเลยอ่ะหายใจระบบหายใจนี่ทางหูดังอ่ะหรือรูจมูกได้ดีมากเลย ปากไม่มีอ้าโอ้ยเททิ้ง อืม ลมลงป่องงอง เกิดอะไรขึ้นกระจับเคลื่อน อ้าวขยับเข้าหาอีก สร้างอ่าก็เรียกว่า ต่อยโชว์สักหน่อยต่อยโชว์ให้พี่น้อง ชาวเขมรได้รับชมเออมวยสร้างมันต้องเดินหน้าศอกเอก เป็นยังไงโอ้กากศอกอีกแล้ว <laughs> ยังไงเออโอ้ยปักเข้าไปจะเททิ้งแต่ไม่ล้ม อ่า ลิทธินิโมขยับเข้าหา มวยห้าวนะว่างั้นเถอะเออโอ้ยไอ้ยังยังอืมตอนนั้นเป็นมวยเขาเรียกว่ามวยสร้างอืม กำลังสร้างชื่อเสียง กะกิมกิมงานนี้สักหน่อย อ่ะยังไงมวยยังไม่จบอย่านับ ศพนักมวย <laughs> ยังไม่ครบยกยายา อ้าวหมดยกอีกแล้วยกที่สามต่อไปยกที่สี่ครับพี่น้องอย่ากระพริบตา แม่สาวสวยไปไหนล่ะ อืมถือป้ายถือเป้ยอ้าวยกสุดท้ายอย่ากระพริบตาอะไรจะเกิดก็มันจะเกิดตอนนี้แหละเอาขยับเข้าหา ขยับเข้าหาลิทธินิโมอีกเหมือนเดิมปานเงินยังไงถีบสกัดไว้ก่อน ออกขวาไปอีกทีหนึ่งเดดอก แข้งโอ้โห เย็บเร็วออกเร็วโอ้ยซ้ายไม่มีขวาอย่างเดียวซ้ายก็มีตบบ้องหูไปทีหนึ่งลิทธิอ้าว อ้าว นิโมหรือนโมนี่แหละนิโมอ่ะ ขยับเข้าหาผิวเข้มเข้มมวยเขมร บ่งบอกสัญลักษณ์เลยโอ้โห ส่วนคนไทยผิวเนียนมาใช่ ยังยังไม่โดนขยับเข้าหาอีกโอ้โหออกดอกนี้ ยังไงอย่ากระพริบตานับถอยหลังครับพี่น้อง ใครจะอยู่ใครจะไป ถ้าเราไปทางโน้นอย่าไปหวังนับคะแนนนะครับถ้าครบยกนี่แม่ออกสูสีนี่ก็จะกินเขายากหน่อยโอ้ยมีอย่างเดียวเดินหน้าแล้วฆ่ามัน ประมาณนั้น ต้องนับต้องน็อกโอ้โหดอกนี้ดอกนี้มีลูกตามน้ำหลังไม่แตะพื้นนะทำไง โดนเข่าไปสิครับพี่น้องเดี๋ยวมีรีเพลย์เอ้า หก เจ็ดปักลาลุกใช่ไหม แปดเก้าแล้วสิบกันยังว่ากันยังว่าแพทย์ประจำสนามไม่ใช่อาจารย์จิรศักดิ์บุภาชาตินะเนี่ย โอ้โหไปขอโทษขออภัยกันไป ตามระเบียบเราดูภาพ replay slow motion เอาละนี่ไงเสียบดอกนี้ก็จุกไปแล้ว ดอกนี้ยังไงต่อ หักหัก อีกหนึ่งดอกจุกไปแล้วน่าจะลงตั้งแต่ตอนนี้แหละนี่อ่อนแล้วโหยลอยแรงนี่เห็นไหมอ่อนดอกนี้สิครับพี่น้อง เออไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นโอ้โหดอกเมื่อกี้ตามน้ำนี่ กำลังสวยๆเลยเทตามน้ำไปเลยอ่ะดอกนี้จุกไปแล้วจะซุดลงเลยดิ นี่ซุดแล้วครับซุด ยังยังโตโต้ตอบอยู่เถียงอยู่เถียงอยู่เถียงแล้วปักเข้าไปขี้โพ่นี่แหละ พุงกะทินี่แหละขี้กระตือกหลบไม่ทันแล้วเอายังไงปักเข้าไปดอกนี้ ดอกแถมเข่าซ้ายนี่ โอ้โหมุมนี้ดูซิดอกนี้ก็จุกไปแล้ว ไม่ลงไม่ลงก็โยกกันหน่อยเขย่าเขย่าขวดเสียบเข้าไปอีกดอก นี่คือจะลงแล้วล่ะแต่หนีบคอไว้กินสักดอกก่อนนะปักเข้าไปโอ้โห คุณพระช่วย เออระฆังช่วยไม่ได้อ้าวผลปรากฏแว่เออว่าประมาณนั้นแหละครับตามที่ภาพเห็นโอ้เสือยิ้มยากจริงๆน่าเฉย
ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ